เดินทอดน่องที่บ้านอีต่อง ไปเก็บของ ไม่ต้องตกใจ
ก่อนขึ้นไปขอแวะตรงนี้แป๊บ
และที่นี่ก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์
เข้ามาเที่ยวได้เพราะไม่ได้ลงกรอะไร
เดิมทีที่นี่ชื่อว่าเขื่อนเขาแหลม
แหลมเปียบขับรถขึ้นมาชมความสวยงามที่สันเขื่อนได้ แต่บางทีเราก็จะเจอลิง ลิงจักจัก
ไป ไปบ้านอีต่องกันเลย เห็นป้ายอย่าเพิ่งดีใจไปหกสิบโล
จื้อปะจื้อปะจื้อโหไม่รู้เป็นอะไร
และแล้วเราก็มาถึง
เรื่องจริงขับรถทรมานตูดมาก
บ้านอีต่อง
ไปเดินสำรวจรอบๆหมู่บ้านกันซะหน่อย เดินทอดน่องไปชิวๆร่มรื่นมาก ระหว่างทางเดินมีบ่อน้ำใสมาก
เป็นน้ำที่ไหลมาจากลำธารบนเขาโน่น มีปลาคาร์ฟด้วย
บุ๋งบุ๋งน้ำบ่อนี้ใสมาก
แต่ห้ามลงเล่น แล้วแกก็ห้ามเอาใจลงไปเล่นด้วย เฮ้ย
เดินกลับมาดูฝั่งหมู่บ้าน
นอกจากที่พักที่เยอะแล้ว ก็ยังมีวิวสวยๆให้ชม
ตรงโซนนี้เหมือนเป็นตลาดมีทั้งของกินของใช้ และไฮไลท์ที่ขาดไปไม่ได้คือการเขียนป้ายไม้
แล้วก็เอาไว้ห้อยไว้เต็มไปหมด
เราไม่ได้พักที่นี่นะ เพราะว่าเต็ม
แต่ขอมาเก็บบรรยากาศสวยๆหน่อย
ขับรถขึ้นมาตั้ง สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้ง
แต่เองอยู่ สามสิบ นาทีมาแล้วก็ไป